สี่สูตรนะคะเหมือนเดิมค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สองหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สามหลักพันรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งและหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะงวดที่ผ่านมานะคะแอดมินต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ให้เลขที่เฉียดไปแต่ว่างวดนี้มาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะด้วยการนำคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนนะคะปรับสูตรนิดหน่อยค่ะก็จะได้เป็นแปดสิบเอ็ดคูณเก้าสิบเก้านะคะเท่ากับ แปดศูนย์หนึ่งเก้าค่ะหกสิบเจ็ดคูณสิบนะคะเท่ากับหกเจ็ดศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะและสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะคะเท่ากับหนึ่งสองหนึ่งค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เหมือนกันค่ะเลขเดียวนะคะก็จะได้เป็นศูนย์เจ็ด แปดหก สองหนึ่งและเก้าค่ะตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็นเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าใช้แค่เลขหน่วยนะคะศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าค่ะใช้แค่เลขหน่วยเหมือนกันนะคะและเลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือ แปดศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง ศูนย์เจ็ดแปดหก หกสองหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปดห้า และแปดเก้าแปดห้าค่ะตัวเลขเด็ดทั้งหมดนะคะที่เราจับคู่ชุดให้นะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามีเลขเข้าทั้งหมดสามชุดด้วยกันนั่นคือ ศูนย์เจ็ดแปดหกค่ะ ห้าหนึ่งแปดห้าและแปดเก้าแปดห้านะคะก็เป็นทั้งสามรางวัลใหญ่ค่ะที่เข้าเต็มๆค่ะในสูตรนี้เอาละค่ะเรามาคำนวณหวยมาเลในงวดที่สี่เมษายนนี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเหมือนเดิมนะคะก็จะได้เป็นแปดสิบเก้าคูณแปดสิบห้าค่ะเท่ากับเจ็ดห้าหกห้านะคะเจ็ดคูณแปดสิบหกค่ะเท่ากับศูนย์หกศูนย์สองค่ะและห้าสิบเอ็ดคูณแปดสิบห้านะคะเท่ากับสี่สามสามห้าค่ะเลขเดี่ยวที่เราได้นะคะนั่นคือเจ็ดห้าหกศูนย์สองสี่และสามค่ะตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็นห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด และหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะจับชุดตัวเลขนะคะ เป็น เจ็ด ห้า หก ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เลขเด็ดที่เราจับคู่ให้นะคะ มีทั้งหมด หก ชุดด้วยกัน เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนลองเลือกซื้อกันดูนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย